ถ้ามาได้ทำบุญร่วมกันจะเข้าใจกันพากันเข้าถึงธรรมะอันนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรด้านบุญถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้านบาป จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันพูดกันนิดหน่อยก็กินหัว อะไรก็ทะเลาะพูดกันแล้วมีแต่ความทุกข์ พวกนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยสร้างกันมาแล้วเราต้องมาอยู่ด้วยกันทิ้งกันไม่ได้ ถ้าอยากรอดครูแค่แนะนำครูเป็นเพียงสะพานบุญนะคะใครจะเดินข้ามใครจะเดินสะพานบุญที่ครูให้ไปก็เดินใครไม่เดิน ครูบังคับใครไม่ได้เลยครูแค่ขอเป็นสะพานบุญเล็กๆให้นำเงิน1 บาท5 บาท10 บาท2 บาทแล้วแต่คุณเลยต่อวันนะคะสวดมนต์หลังจากคุณสวดมนต์เสร็จบทสั้นบทยาวไม่เป็นไรให้คุณอธิษฐานจิตเลยว่า บุญที่ข้าพเจ้าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือถ้าไม่ได้นั่งสมาธิก็อย่าพูดนะคะบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์นี้หรือบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขอส่งบุญนี้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติเมื่อเงินเต็มกระปุกนะคะก็บอกเลยข้าพเจ้าจะนำเงินนี้ไป ถวายหรือว่าไปทำบุญสร้างบุญโอเคไหมคะครูเคยสอนแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ถ้าครูทำเองไม่เห็นผลครูจะไม่สอนคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเกิดวิกฤต นะคะบางเรื่องอะค่ะที่ครูเกิดวิกฤตอะค่ะครูสามารถผ่านวิกฤตได้ภายในไม่เกิน1 วันแล้วเป็นเรื่องที่จากแย่กลายเป็นดีเลย คือจากแย่ๆอะค่ะแต่กลายเป็นดีเลยก็อยากที่จะมาส่งบุญให้กับพวกเราเนาะลองดูนะคะใครที่ไม่เคยสวดมนต์เลยลองบทสั้นๆดูบทสั้นๆเลยนะคะเราอธิษฐานจิตส่งให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วให้สังเกตตัวเองภายในปีนี้ จดไว้ค่ะว่าวันนี้ คุณมีเงินเท่าไหร่ถ้าจะดูเรื่องเงิน นะคะอันนี้ครูท้าให้คุณทำ จดไว้เลยว่าวันนี้ณวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่นะคะแล้วลองไปดูกันว่าถึงสิ้นปีอะค่ะ คุณจะมีเงินไหลเข้าอย่างมหาศาลอย่างน่าแปลกใจเลย ถ้าเจ้ากรรมนายเวรนะคะเริ่มสละเริ่มที่จะปล่อยคุณทีละเปราะ เจ้ากรรมนายเวรบางอย่างไม่ได้ร้ายมากนะคะเขาพร้อมจะให้อภัยคุณแต่ด้วยความที่มันติดกันมาทุกภพทุกชาติ พอบางครั้งที่เราส่งบุญไปเรื่อยๆค่ะ เจ้ากรรมนายเวรส่วนเนี้ย มันไม่ได้ร้ายแรงมากเขาได้รับบุญจากคุณจนอิ่มหนำสำราญ เขาจะปล่อยคุณทีละเปราะ เจ้ากรรมนายเวรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคุณส่งให้เขาเรื่อยๆจากที่คุณป่วยเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่นคุณหายป่วยกระทันหันโดยที่แบบไม่มีสาเหตุเลยเขาเริ่มปล่อยคุณ